สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชมณีพารวยน้ำพี่น้องมาติดตาม แสดงความดีใจนะครับ กับพ่อคุ้ม 16 ตรงๆนะครับ ครับพี่น้อง เราไปหาพ่อคุ้มกันนะครับ
แต่งงานอยู่ลาว นะ วันนี้ ไปงานศพเลยพ้อกัน
มาเจอกันก็ได้โชคมาพร้อมเลยเนาะพ่อ
ว่ามันตายแล้วว่าซั่นเด้ต่างคนต่างว่าให้กัน
มาเพิ่นก็ทิ่มใส่มือให้ติ
ตายจังได แกเบิ่งในคลิปอยู่
โอ้
เบิ่งในคลิปมาตลอดแต่ว่าเลขของเขาเขาแต่ว่าเฮาบ่มีสามารถติดต่อกันได้ เพราะมันหนีจากกันโดน
จ้า
ผมก็คิดว่าแกตายแล้วคนนี้
จ้า
บ่ติดต่อ
คนแบบสะพัดสะพ้อยแบบที่ว่าหนีไปนี่นะ ญาติก็บ่หลาย
คนบ้านเดียวกันนี่บอกว่า
บ่ครับคนในเงี้ยถูกยาก
โอ้
ครับ
สัญญาณบ่ดี
ไป
เอ้า
เจ็บคอ
นั่งแกล้งคือสิบ่ดีกว่าแบบมืดบ่
เอ้ย
แกล้งดีอยู่
บ่มืดบ่
นะ
เบิ่งในโทรศัพท์
เบิ่งแล้ว
พากันได้บ่ล่ะ
บ่ได้ซื้อแม่พ่อ
มาแบบนี้บริสุทธิ์แล้วก็
จังว่าพากันห้องได้แต่ห้องพ่อ
มันได้แต่ห้อง
ได้อยู่ในห้อง
รอรอบหน้า
ครับได้อยู่ในห้อง
ดีใจน้ำพ่อกับพ่อแห้งแล้วล่ะครับ
แต่ FC มันถือก็ดีใจไหมพ่อ
ดีใจนำ FC เพิ่น
อ๋อเฮาก็ได้
ขอแต่ว่าคนที่เข้าไปท้ายไปทำข้าวน่ะ มันเข่ามันเป๊ะน่ะก็ดีใจแล้วว่า
ครับ
ครับ
เฮาก็คนสิติดตามเฮาอีกเนาะ
ครับ
ทั้งนั้นและทั้งนี้
เป็นสะพานบุญให้ FC เพิ่น
ครับครับครับ ผมว่าท่านโทรถามไปเดี๋ยวมันมื้อแลงค่ำๆบ่ จังสิโทรถามไป
จักว่ามื้อใดสิได้ บ่
แต่ว่าคำว่าเลขออกนี่แกสิเฮ็ดรถ
โอ้
ประมาณนี้นะ แกคุยกันเหมือนกับผม ถ้าเลขออกแล้วโทรไปเลยเด้อว่าซั่น
รอติดตามทางช่องนะคะ หลายๆช่องที่มาถ่ายทำ
ครับ
เนาะพ่อเนาะเพราะว่าบางเที่ยพ่ออาจสิรับสายบ่ไหว
ครับ ครับ ครับ
เนาะพ่อ
ครับ
ก็บอก FC ไปนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ผู้ใดที่รอ
ก็คิดว่าผู้ใดที่รออยากมีความหวังก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆครับ แต่ผมติดต่อไปจังซี่มันก็เป็นการลำบากเพราะมันหลายหลายเบอร์หลายสาย
บอกเพิ่นเบิ่งทางช่องพ่อ
ให้เพิ่นเบิ่งในช่องหลายๆช่อง
ให้เบิ่ง ติดตามในช่องเอาครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าติดบ่ติดตามในช่องก็สิบ่ได้
ครับ
บางที่ติดตามมาติดต่อมาทางผมสิสายบ่ว่างมันก็ ต่อว่ากันอีก
บางเที่ยเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็บ่ได้รับ
บางทีก็รับไปจังซี่ บางทีก็เมื่อยหลายโอ้ยว่างไว้กันโทรศัพท์จังซี่ประมาณนี้แหละครับเพราะมันบ่คือคนหนุ่มเนาะคนแก่เนาะ
ครับผม
เออจะเป็นเวิร์กวากไปคือคนหนุ่ม
แต่สำหรับรับมีที่มาของพ่องวดที่ผ่านมาเพิ่นให้นะเพิ่นให้มา
38
38
ครับ
พ่อว่าเพิ่นเขียนยัดใส่กระเป๋าเสื้อให้
ครับ
บ่ได้เสียดายแห้งแม่นบ่พ่อ
ครับ
พอมางวดนี้เพิ่นเอาให้อีก
เอาให้อีกครับ ผมโทรไปถาม
ค่ะ
ครับผมโทรไปถามงวดนี้พอผมมันพอกัน38นะงวด 38งวดนี้ผมเลยโทรไปถาม
ค่ะ ค่ะ
ไอ้78มือนี่ละโทรไปถามก็เลยเขาเจ้าก็เลยเขาเลยบอกมาแล้วคือว่าขำมาเล่นมาถามโต๊ะปากต่อปากปีโรดสั่นเล่าไปว่าสั่นบอกเลยโอ้ยไม่ใช่ไปท้อสุดหรอก
โอ้อยู่ฟังพุ่นบ่พ่อ
ครับจะฟังคน
อ๋อฟังพี่น้องเฮาน่ะติ
เพิ่นก็เลยให้ 16มาติ
ครับ16มา
พ่อก็ยังย้ำอีกที่ว่าล่างเด้อ
เออเขาบอกลางนี่ครับ
ล่างเท่านั้น
ลางอย่างเดียวครับ
สถิติเฮาอั่นให้ FC เพิ่นเบิ่งนะค่ะลุง
ลางอย่างเดียวบ่ให้บน
จ้ะ
ถ้าคุณเล่นบนคุณจะบ่ได้เงินเลยว่าซั่นนี่
ใบนี้นี่เนาะอีพ่อที่พ่ออั่นโซ่มื้อน่ะเนาะ
ครับใบนี้แหละครับ
อ่ะเดี๋ยวยกมาให้ FC เพิ่นเบิ่งนะพ่อ
เอา
นี่ละผู้ใดได้เบิ่งคลิปมื้อนั้นจะเห็นเนาะพ่อเนาะ
ครับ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 นี่แหละ
มันหลายช่องจังค่อยเบิ่งเด้อทาง
ล่างอย่างเดียว
ลางอย่างเดียวครับบ่ให้บน
ครับแม่น
แต่ว่าตัวนั้นคือเฮากันไว้ซื่อๆดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับกับผู้ฉลาดก็คือกัน
ล่างอย่างเดียว
เรียนเรียนเรียกกลับนี่ละ
ค่ะ
ผู้ว่าฉลาดกับบ่กลับ
ลงสะพะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะให้ FC ผู้ที่เขามาติดตามไม่ได้เห็น
ครับงวดที่ผ่านมา โอ้โห
งามค่ะ
ผมเคยบอลไป โอ้ยผมกับมาจุดธูปอยู่สองมื้อเนาะอยู่นี่ เอาได้อปูเอ้ยเห็นแบบ
ขอพรปูซอยน้ำ
ครับนี่มื้อเช้าผมก็ขึ้นมามาหดกบใหม่มื้อแลงลางมื้อก็บ่ได้มาประมาณนี้นะครับ
พ่อกระเป๋าคือสิตุงจักหน่อยอยู่เนาะครับ
มันจังได๋ล่ะฮะบอกบ่ได้ครับ บอกบ่ได้ดอก
พอได้รุ่นได้ฟัง
บอกบ่ได้
ครับบ่ได้รู้ได้ฟัง
ก็อาจสิบ่ได้หลาย
ผมแบบอยู่แบบง่ายๆ อยากไปทำบุญใช้ผมก็ไป
ค่ะ
เวียกผมก็บ่ได้ยากอิหยังนอกจากว่าเจ้าของหน้าทงนั้นทงนั้น มีปัญหาผมก็จังนำไป
ค่ะ
ครับ เกี่ยวเขาเรียกซี่หามือก็แล้ว
สำหรับแนวทางในงวดวันที่ 16 ธันวาคมนี่เด้อีพ่อเพิ่นจะให้มาบ่หรือว่าพ่อจะติดต่อเพิ่นจังใด
ผมคิดว่าจะติดต่อมื้อแลงเนี่ยนะ
โอ้
คิดว่าได้
ครับ
ในความคิดของเจ้าของ
ถ้าเลขออกเพิ่นก็สิได้โลดจังซี่บ่
เดี๋ยวรอแต่ถามเพิ่นก่อนคุยกันก่อนจังซี่บ่พ่อ
ครับก็ว่าตาที่เคยเว้ารับปากกันว่าเลขออกปุ๊บก็คือเฮ็ดปุ๊บเลย
โอ้
คำนวณได้ใจเลย
เพราะเพิ่นคักกันนั่น
บ่ได้ขีดเขียนอิหยัง
เม็ดเดียวครับเนาะพ่อเนาะ
ให้มาเทื่อละโต
มาทีละตัวครับ
คิดในใจได้เลย
ถือว่าสร้างฐานะเจ้าของอยู่ฝั่งลาวนี่ เป็นอันมีอยากมีกินแล้ว
มีอันจะกิน
ครับ นี่แหละ ยอดเลขสูตรเดียวหางเดียวนี่เลขล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวพ่อ
ครับ
ครับพี่น้องพิมพ์รอไว้เด้อนะครับ
ผมก็เคยได้ยินนี่ล่ะ บัด
พิมพ์รอ
หูจักกันหูจักคนหมู่เดียวกันบัดนี้
ครับ
เอาเป็นเอา
เป็น หนุ่มคุณบ่พ่อ
ฮะ
หมู่เดียวกัน
หมู่เดียวกันครับหมู่เดียวกัน หมู่เดียว
พ่อกันตั้งโดนเตียบัดมาพ่อกันมาให้โศกกัน
โอ้ย ให้ว่าแป20 ปีก็ว่าได้บ่พอกับจักเทื่อ
ค่ะ
ผมก็ไปบ้านก็เจ้าก็บ่ถามว่าผู้นั้นยังบ่ผู้นี้ยังบ่บ่ได้ถาม
ครับ
เพราะว่ามันโดนตี
มันโดนกับว่าพวกนี้ก็เจ้าก็ญาติหน่อยแน่จังซี่แตกกันไปซาน้ำเมาไปทั่วทิศทั่วแดน
จนลืมหลังเนาะ
จนลืมหลังเลยไปพ่อมื้อก็คนก็บ่คิดว่าแกสิพ่อกับแกนะงานศพ
ครับ
บังเอิญไปพ่อกัน
บังเอิญพ่อกันเนาะผมขึ้นไปทอดผ้าลงมาก็แกก็ยางลันรถเอ้าว่ามันตายแล้วว่าซั่นนี่เอ้าว่าตายซั่นดอกไปยังไงมาจังไดซั่นดอกเออได้ลูกหลายคนนี่ไปอยู่เล่าวแต่ยังไงหาไปเมียเล่าวซั่น
ไปอยู่ต่างประเทศ
ถือว่าเป็นบุญของ FC เนาะ
ครับ
ที่มาพอ
ครับครับครับถือว่าก็
ครับ
FC นี่เขามาจากมางวดก่อนถึงมางวดนี้
ของก็มา
ครั้งแรกงวดแรก
งวดแรกครั้งแรก
นี่แต่พวกเบิกทรัพย์กับโอปอมา
นั่นบ่พอว่าเขามาซ้ำงวดนี่
สิมาอยู่
มาคือกัน
มาน้ำกัน
มาน้ำกันตัวพ่อ
เมื่อนั้นมาน้ำกันนะครับ
อ๋อเหรอยังบ่ทันเรียบร้อยอยู่ กำ <coughs> ลังถ่ายทำอยู่เดี๋ยวนี้เบิ่งแหน่
โทษใจเย็นๆนะคะ แต่ว่ากับมีผู้โชคดีหลายโทรมาหา
ก็หลายๆครับหลายยอมรับว่าหลายอยู่บางคนก็บ่ถึกเพราะว่าบ่กลับเลข
ทั้งๆที่เฮากลับให้อยู่เนาะใน
ครับครับ
พ่อก็บอกกลับได้เลขตัวเดียวเนาะ
เออ
อัน006กับ1991ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป จะเข้าใจว่าเฮาอธิบายชัดพ่อก็อธิบายชัดว่าให้กัน
แม่น แม่น
แต่เพิ่นให้มาคือ16
แม่น
61ให้กลับน้ำล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
แต่ว่าก็อยู่ที่ดวงคือว่าได้พ่อ
แม่น
พ่อก็ให้กันไว้6กับ9อีกแม่นบ่
แม่นแม่น6กับ9มันตัวเดียวกัน
แม่น
1กับ0ตัวเดียว
มีตัวเน้นตัวนักอยู่เนาะพ่อ
มี
ครับ
มีอยู่
อืม
กับตัวเพิ่นให้มาเนาะ
ตัวกลับซุ่มกลับนี่เป็นตัวร่องไปสินะประมาณนี้นะถ้าเจ้าบ่กลับกับเรื่องของดวง
บางคนมันคือว่าเราบ่คือกันเนาะ
ครับบ่คือกัน ผมก็เคยเจอหลายเทื่ออยู่เคยเจอแบบที่ว่าเขาเจ้าเขียนใส่สามใส่กระเป๋าให้สามตัวนี่บ่คิดบ่ซื้อเลยโอ้ย
ดวง
ดวง
เพราะว่ากัน
ว่ารุ่นไม่ค่อยได้ไหมตะกี้เนาะตะกี้โอ้ว่าดูดมาไม่คือไม่
เอาไหมเอาไหมงวดวันที่16นี่ FC ต้องรอติดตามพ่อคุ้ม
ครับ
บัดนี้สิได้มาพ่อพบพ่อวันที่เท่าไหร่ครับบัดนี้
เอาไว้ให้จักเบอร์แน่
ครับกับเบอร์ที่ผมโทรหานะครับ
จ้ะเดี๋ยวค่อยเขียนไว้
ครับ
เขียน
เดี๋ยวค่อยเขียนไว้ให้พ่อทำเพิ่นได้มาแล้วพ่อก็สิว่าได้มาแล้วเด้อ
นั่นล่ะประมาณนี้ล่ะ
พี่น้องเอาพิมพ์รอไว้นะครับ
ครับ
พิมพ์รอไว้
สำหรับเบอร์โทรพ่อพ่อก็ยังสะดวกให้ FC
ได้
โทรมาได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
โทรมาได้คือเก่าบ่เปลี่ยนเบอร์แล้วก็บ่ปิด
โชว์อีกได้บ่ค่ะพ่อ
ฮะ
โชว์เบอร์โทรได้อีกบ่
ได้อยู่ครับเรื่อยๆ
เนาะ
ให้ FC
พี่น้องแคปหน้าจอตรงนั้นเด้อนะครับ
น้ำพ่ออยากร่วมทำบุญน้ำพ่อ
ของพ่อ
ครับ
พ่อก็เป็นคนมาวัดมาว่าตลอด
ครับ
วัดนั่นวัดนี้
0899443115
เอาอีกรอบนะคะพ่อ
0899443115ติดต่อมาได้เลยครับ
เป็นเบอร์โทรของพ่อคุ้มนะคะ
เป็นเบอร์โทรของผมเองบุญคุ้มครับ
ส่วนแนวทางพิมพ์รอไว้เด้อค่ะ FC พิมพ์รอนะคะ
ค่ะพ่อเอาลงเลยค่ะ
ทางช่องมาตามเหมือนเดิมนะครับ
ถ้าผู้ใดอยากให้กำลังใจคุณพ่อก็ตามนั่นแหละครับหมายเลข